App Store. Apple ว่านะคะการที่เราจะซื้อของขวัญให้ใครสักคนหนึ่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเสมอไปนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเดี๋ยว Apple จะพาเพื่อนๆมา d.i.y เสื้อยืดนะคะ ให้เป็นของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ให้กับคนพิเศษที่เพื่อนๆอยากจะให้นะคะ แล้ววันนี้ Apple จะทำเสื้อยืดให้กับแฟนๆรายการชาว App Store ของ Apple นะคะ นี่เลยอุปกรณ์ก็มีไม่เยอะนะคะ คือเสื้อยืดสีขาวหรือว่าจะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นสีอ่อนๆนิดนึงนะคะ และอย่างที่สองนะคะก็คือตลับหมึกค่ะที่เอาไว้ปั๊มตาปั๊มนั่นเองนะคะ และก็อย่างที่สามก็คือยางลบค่ะ ยางลบแบบนี้นะคะ มีหลายรูปแบบเลยกลมสี่เหลี่ยมก็มีนะคะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีแบบนี้นะคะ ก็เอาเป็นกลมๆธรรมดาก็ได้ หรือว่าไม่ต้องเป็นอันใหม่ก็ได้นะคะ เป็นแบบเก่าๆดำๆเลยก็ได้นะคะจริงๆ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำเลยนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากค่ะ ก็ใช้ยางลบนะคะ ปั๊มไปที่ตลับหมึกนะคะ แล้วก็เอามาปั๊มลงในเสื้อสีขาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายไหนที่เราชอบเราก็ดีไซน์เองได้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ Apple จะมาปั๊มเป็นรูป Apple นะคะ อย่างที่บอกชื่อ Apple ค่ะ เวลาที่ให้ใครนะคะ เขาจะได้นึกถึง Apple ไงคะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ยังไม่แม่นนะคะ ไม่รู้ว่าเวลาที่เราปั๊มออกมามันจะออกมาเป็นรูปที่เราต้องการไหมก็ใช้ดินสอร่างก่อน แล้วค่อยปั๊มตามรอยที่เราร่างไว้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ Apple จะมาปั๊มเป็นรูป Apple ก่อนนะคะ Apple ใช้สีแดงค่ะแทนสีของ Apple นะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับลูกแอปเปิลที่เป็นสีแดงนะคะ เดี๋ยวทีนี้เรามาลงตรงก้านข้างบนนะคะ เป็นสีเขียวกันค่ะแอปเปิลจะใช้ตลับหมึกสีเขียวนะคะ แล้วก็ยางลบที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวมาทำกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผลงานของ Apple วันนี้นะคะ เป็นลูกแอปเปิลค่ะ อาจจะดูไม่ยากสักเท่าไหร่นะคะ แต่ Apple ว่างาน d.i.y ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ เรารู้สึกว่าอันไหนที่เราทำแล้วมันน่ารักแล้วเราอยากจะให้กับคนพิเศษของเราเราก็ทำนะคะ ทีนี้วันนี้เดี๋ยว Apple จะให้กับชาว App Store ของเรานะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวขอเซ็นลงไปก่อนนะคะว่าเป็น Apple เป็นคนทำเองค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสื้อยืดที่มีตัวเดียวในโลกนะคะ ของ Apple ฝีมือ Apple เองนะคะ ของขวัญชิ้นนี้นะคะ มีให้กับแฟนพันธุ์แท้ของรายการ App Store เท่านั้นเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะได้เพียงแค่ตอบเข้ามาว่า Apple พาเพื่อนๆไปดูแฟชั่นร้านไหน ไม่ว่าจะเป็นเทปไหนร้านไหนก็ได้นะคะ หนึ่ง ร้านเท่านั้นนะคะ ตอบเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช you channel นะคะ เพียงแค่คนแรกเท่านั้นนะคะ คนแรกรับไปเลยค่ะ เสื้อยืดตัวนี้ค่ะ